ในกฎหมายแม่ก็คือพรบตำรวจแห่งชาติ 2565 เขาจะให้แต่งตั้งได้ ฤดูแต่งตั้งเขามีอยู่ ปีละ2ครั้งใช่ไหมแล้วทีนี้ท่านเอกกำลังบอกว่าไอ้กลางปีที่ว่านั้นน่ะ กฎหมายเขาเขียนไว้ว่าให้เฉพาะกรณีที่ผู้บังคับการขึ้นไปที่จะเกษียณแล้วก็จะเขาเรียกว่าจะ ตอบแทนเป็นกรณีพิเศษไม่สามารถที่จะเอากฎหมายนั้น มาแต่งตั้งจากผู้ช่วยผบ.ตร.นี่ที่จะขึ้นไปเป็นรองผบ.ตร.ได้ในวาระพิเศษซึ่งไม่ใช่วาระแต่งตั้งโยกย้ายประจำปี
ใช้คำว่าตำแหน่งหลักแล้วกันนะ
ณขณะนี้
รองผบ.ตร.นี่เป็นตำแหน่งหลัก
ถ้าจะมีทำทางออกก็คือ1ก็ต้องมีกฎหมายลูกหรือมีกฎกตร.อะไรเสียก่อนถึงจะค่อยไปพิจารณาเรื่องตัวบุคคลกล่าวตามกระบวนการเช่นนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับต้องมีกฎหมายลูกครับเรียนเบื้องต้นนะมันมีกฎหมายลูก2ชนิดคือชนิดแรกนี่เขาเรียกกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้ง
ครับ
กับอีกหนึ่งเขาเรียกข้อกำหนดกตรว่าด้วยการแต่งตั้งตอนนี้กฎหมายลูกถ้าออกเป็นกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าข้อจำกัดคือกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ยจะต้องประกาศมีผลใช้บังคับ6เดือนเรื่องไปแล้วหมายถึงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยต้องเว้นระยะ6เดือนถึงมีผลใช้บังคับ อันนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับแต่ถ้าเป็นข้อกำหนดเนี่ย ถ้ากตรนะครับพิจารณาแล้วเห็นสมควรออกข้อกำหนด แล้วเพื่อจะให้ดำเนินการแต่งตั้งตำแหน่งหลักกลางปีอย่างที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ
อันนี้สามารถจะทำได้เลย แต่ทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องออกกฎหมายลูก เป็นข้อกำหนดขึ้นมาก่อนครับ ถ้าออกเป็นข้อกำหนดเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่ต้องพิจารณากันว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ที่จะไปออกเป็นข้อกำหนดในเมื่อตอนนี้
ครับ
ข้อเท็จจริงนะครับกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ยกตรดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมขั้นตอนตอนนี้เสนอไปให้ท่านนายกลงนามในกฎกตรดังกล่าวก็สามารถประกาศในราชกิจจานุเบกษามีผลใช้บังคับได้ทันทีแต่ทีนี้ถ้าหากจะมาออกข้อกำหนดตอนนี้มันก็คงจะมีประเด็นต้องพิจารณาครับว่าถึงความเหมาะสมถึงความสมควรมีเหตุมีผลอย่างไรหรือไม่ครับ
โอ้ อันนี้ก็มันก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย ถ้าใครขืนทำ ผิดเพี้ยนไปจากนี้นี่ผิดกฎหมายติดคุกติดตารางในอนาคตไม่อาจจะรู้ได้ โอ้โห